แต่หนึ่งว่ามีข่าวที่เลิก
ลุกนะครับที่บริเวณด้านหน้าเรือครับคุณหมายอยู่ไหนครับ
ที่ตอนนี้เหมือนที่ต้องเลิกกันเพราะว่าเหมือนเราประคับประคองไม่ไหว
คุณใหม่อยู่ไหมคะคุณใหม่เจริญปุระคะ
ครับมาครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วพี่ใหม่ของเรานะคะนำเรือมามอบให้ด้วยนะคะ
อันเรื่องนี้หนูไม่พูดแล้วกันค่ะเพราะเลิกหนูก็คือควรที่จะหยุดพูด
ครับก็มีพี่
เรียนเชิญ
ค่ะเพราะว่า
คนหนึ่งนะครับมี
เลยค่ะ
เราสองคนก็
พี่แดงนะครับท่านนายกสมาคม่
อยู คนละฝ่ายแล้ว
นะครับ
ค่ะ
คนละฝั่งแล้วอะต่างคนต่างทำงาน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวว่าคุณแม่ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่เลิกจะ
นะครับ มีผู้บริหารที่มาวันนี้นะครับ
โอ้ยแม่ไม่เกี่ยวเลยโอ้ยตัดมรดกไม่ใช่
ใช่
บ้านไม่มีมรดกนะไม่มี
ครับเรือลำนี้ผมถึง
เป็นพิธีกรร่วมกับคุณปูด้วย
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้างอะขวัญ
มาเลยครับเชิญเลยฮะ
โอเคค่ะ happy ค่ะหนูก็ตั้งใจ
มาครับมาฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ทำงานของหนูไปเรื่อยๆอยู่กับพี่ๆสบายใจอะคนละแบบ
ครับสวัสดีครับท่านจูนครับ เป็นไงครับได้ข่าวว่าไปหลงอยู่แถวกองทัพอากาศอยู่ใช่ไหมฮะ
คือโสดได้กี่เดือนละ
ใช่คุณ
ไม่บอกพี่
ถึงเดือนยัง
พี่จะได้เอาเครื่องบินไปรับนะฮะ
โสดได้นานแล้วเหมือนกันไม่เคยนับอ่ะ
ตอนนี้ก็เอาเรือไปรับ
ใช้ชีวิตมีความสุขก็มันผ่านไปเร็ว
นะครับ
ในกองทัพเรือ
ครั้งนี้มันจะแบบ
วันนี้เข้ามาเป็นไงเห็นผู้คนแล้วเป็นไงบ้าง
ถาวรไหมมันจะไม่มีกลับมา return อะไรอย่างนี้อีกไหมอะ
รู้สึกดีใจนะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราประสบภัยแต่ว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่
ไม่มีค่ะ
จะเป็นแค่บอกว่า
ทำให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ร่วมกันที่จะช่วยเพื่อนๆ
ถอยห่างแล้วพักแล้วก็คือกลับมาอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะ
ครับ
หนูบอกว่าจบก็คือจบอ่ะพี่ก็คือเลิกก็คือปกติ
ถือว่านะครับยังรอน้ำใจอีกเยอะทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทั่วไปอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพาทุกท่าน
จากข่าวที่ผ่านมา
ครับ
ไปชมดีกว่าว่า
มีผลในการตัดสิน
ครับ
กิจกรรมที่เราจัดไว้ให้นะคะ
ใจไหมอะคะ
เอาเก้าอี้มานั่งเลยไม่ได้จะได้ตอบยาว
ร่วมกัน กองทัพอากาศเนี่ยมีอะไรบ้าง
เออ ข่าวมันมีไหม
ไม่ มีอะไรค่ะ
อย่าง
ครับ
ก็เรื่องนี้มัน
แรกเลยนะคะ
เอาละในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ
เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะก็รู้กันดีอยู่ไม่ว่าแบบใครจะไปเขียนข่าวยังไงมันก็ไม่ใช่ค่ะก็
และคณะพี่น้องสื่อมวลชนมาชมจุดแรกนะครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่ง
เราเลือกข้างในหนูก็ไม่อยากเอามาแบบสาวไส้ให้กากินอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
นะครับ ครับเป็นโครงการหนึ่งในส่วนของนะครับกิจกรรมในส่วนของโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับนั่นคือสุขา
หนูก็เป็นผู้หญิงคนนึงเหมือนกับแบบ ว่าผู้ชายอะค่ะ
พอวันที่เราตัดสินใจห่างกันคือเราเศร้าหรือว่า
ลอยน้ำสุขาหลังนี้นะครับเป็นผลงานของนะครับกรม
hurt ไหมอะ
เออ
ช่าง
ขวัญ
มี
โยธานะครับ
อาการอะไรบ้างไหมอะ
มีอาการนั้นไหม
เรื่องนี้หนูไม่ขอพูดแล้วกันค่ะวันนี้เรามาช่วยน้ำท่วมเรื่องส่วนตัวหนูหนูขอละทิ้งไว้ดีกว่า
สว ขอไปครับนะสวนะครับนะฮะซึ่งได้จัดเตรียมนะครับ อันนี้